ทีนี้ก็จะอยากให้แยกความแตกต่างบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมีระแวงมีหูแว่วเนี่ยต่างกับโรคจิตยังไงบ้างล่ะนะคะผู้ป่วยก็อายุมากเหมือนเหมือนกันนะคะในความแตกต่างเลยระหว่างผู้ป่วยที่สมองเสื่อมแล้วมีอาการหูแว่วหวาดระแวงกับผู้ป่วยโรคจิตที่มีอาการหวาดระแวงนะคะความซับซ้อนของธีมเนื้อเรื่องของความระแวงเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนในผู้ป่วยที่เป็นโรค schizophrenia หรือโรคจิตเนี่ยจะมีความซับซ้อนของธีมของความระแวงมากกว่าอย่างเช่นจะคิดว่าผู้อื่นเนี่ย มีมนุษย์ต่างดาวนะส่งคนมาดูดความลับในสมองของเขานะแล้วก็เอาไปเผยแพร่กระจายต่อซึ่งฟังดูแล้วมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะแต่ถ้าในผู้ป่วย dementia แล้วมีความระแวงเนี่ยเขาก็อาจจะระแวงเป็นธีมที่ไม่ซับซ้อนมากอย่างเช่นคิดว่าผู้ดูแลนั่นแหละขโมยของของเขาไปนะคะซึ่งก็อาจจะแยกกันตรงธีมตรงนี้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็ต่อมาความ ลักษณะของ hallucination ในผู้ป่วยที่เป็น schizophrenia กับ dementia เนี่ยส่วนมาก schizophrenia จะเจอเป็นหูแว่วมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นใน dementia จะเจอเป็นภาพหลอนมากกว่านะคะแล้วก็การรักษา ในส่วนของ schizophrenia ต้องรักษาอาการทางจิตอย่างต่ำก็คือเป็นปีแต่ว่าถ้าเป็นใน dementia ก็จะใช้เวลารักษาไม่นานแล้วก็โดสของยาที่ใช้ก็จะไม่มากนะคะ ส่วนภาวะซึมเศร้านะคะก็จะเป็นอีกภาวะหนึ่งของ บี พี เอส ดี ที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมนะคะก็มาทำความรู้จักกับเกณฑ์วินิจฉัยตาม criteria ของ ดี เอส เอ็ม โฟร์ ก็คือเป็นเกณฑ์มาตรฐานการวินิจฉัยของจิตแพทย์อเมริกันนะคะก็คือว่าต้องมีอาการหลักสองอาการเป็นอย่างน้อยก็คือมีภาวะเศร้ากับเบื่อหน่ายท้อแท้ร่วมกับอาการเสริมที่อาจจะพบได้อย่างน้อยสี่อาการก็คือมีอาการ เบื่ออาหารมีปัญหาการนอนหลับนะคะมี psychomotor หรือว่ามีท่าทีพฤติกรรมที่ agitation คือหงุดหงิดกระสับกระส่ายหรือว่าซึมเชื่องช้าลงไปกว่าเดิมชัดเจนนะคะมีความรู้สึก ท้อแท้หรือว่ามีความรู้สึกผิดอย่างมากแล้วก็บางครั้งไม่สมเหตุสมผลแล้วก็บางครั้งคิดถึงฆ่าตัวตายนะคะถ้าเราวินิจฉัยหนึ่ง core symptoms บวกกับ additional symptoms สี่อาการเราก็จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แต่ในผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่เป็น major depressive กับผู้ป่วยที่เป็น dementia แล้วมี depression ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ อย่างเช่นนะคะ อาการที่จะพบในผู้ป่วย dementia ที่มี depress ก็คือจะไม่ค่อยเน้นถึงอารมณ์เศร้าเท่าที่ควร แต่เขาจะมีอาการในแง่ของความ เหมือนกับ อาการกระวนกระวาย กระสับกระส่ายหงุดหงิดนะคะ บางคนก็จะมีสีหน้าที่เรียบเฉย ไม่แสดงอารมณ์แล้วก็มักจะมีอาการทางจิตอย่างเช่นหูแว่วและภาพหลอนร่วมด้วย ซึ่งอาจจะแตกต่างกับผู้ป่วยซึมเศร้าที่จะเน้นไปในเรื่องของอารมณ์เศร้าเด่นมากกว่านะคะ แล้วก็มีความคิดฆ่าตัวตายที่ชัดเจนมากกว่าค่ะ ทีนี้ พอเรามี วินิจฉัยว่าเป็นโรค แล้วก็มีอาการแทรกซ้อนทางจิตประสาทแล้วเนี่ยการใช้ยานะคะเราก็ควรจะต้องมีความระมัดระวังในผู้สูงอายุอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของผลข้างเคียงยานะคะในเรื่องของ pharmacokinetics ในผู้สูงอายุ ซึ่งเราอาจจะต้องใช้ยาในระดับที่ต่ำกว่าผู้ป่วยที่เป็นวัยปกตินะคะการมี compliance คือการสม่ำเสมอในการรับประทานยาของผู้สูงอายุก็มักจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะการที่มี comorbid โรคทางกายร่วมด้วยนะคะแล้วก็การ overdose ของยาเนี่ยก็มักจะเจอบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้มาดูการรักษาในแง่ของ non pharmacological ก็คือการไม่ไม่ใช้ยาคือการดูแลทางด้านสภาพจิตใจในผู้ป่วยสมองเสื่อมกันบ้างนะคะว่าเราจะดูแลในแง่ของอะไรบ้าง นะคะ ปัญหาที่เจอบ่อยๆ ก็คือเรื่องปัญหาทางพฤติกรรม เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องควรที่จะดูแลในเรื่องของปัญหาทาง physical ก่อนคือความปลอดภัยของผู้ป่วย อย่างเช่น การออกนอกบ้านเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีผู้ดูแลประกบติดตามไปด้วยนะคะ เราควรที่จะมีคล้ายๆกับพวงกุญแจ มีไฟฉาย มีอุปกรณ์ช่วยในการนำทางเบื้องต้น ให้ผู้ป่วยเนี่ยไปแล้วก็กลับบ้านได้ถูกต้องนะคะ ส่วน temporal environment คือเรื่องของเวลา สิ่งสำคัญในเรื่องของผู้ป่วยสมองเสื่อมคือ เขาจะไม่ค่อยรู้วันเวลาสถานที่ การนอนก็จะนอนไม่เป็นเวลา ดังนั้นเราควรจะต้องจัดตารางเวลาของผู้ป่วยเนี่ยให้เป๊ะๆนะคะ ทั้งแง่ของกิจกรรม แล้วก็การกินอยู่หลับนอนด้วย ส่วนต่อมาในเรื่องของ sensory consideration นะคะ ในแง่ของการรับรู้ค่ะ ผู้ป่วยสูงอายุส่วนมากจะมีปัญหาสายตาแล้วก็การได้ยิน และบางครั้งเนี่ยเนื่องจากการมองเห็นไม่ชัด การได้ยินไม่ชัด ก็มักจะทำให้เกิด perception ที่ผิดๆ มักจะเห็นเป็นเรื่องของภาพหลอนหรือว่ามีความระแวงนะคะ อาจจะคิดว่าเอ๊ะมีคนซุบซิบนินทาตัวเองหรือเปล่าถึงทำให้เราได้ยินไม่ชัดเจน ก็เราก็ควรที่จะต้องใส่ใจดูในเรื่องของ sensory ตรงนี้ ถ้ามีปัญหาเราก็พาไปประเมินอาการ แล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยฟังหรือว่าแว่นตาเสริม หรือถ้ามีปัญหาต้อกระจก ต้อหินก็รักษาตามสาเหตุที่พบนะคะ แล้วก็ nutritional คือเรื่องของโภชนาการในผู้ป่วยสมองเสื่อมเนี่ย ทางต่างประเทศมีการศึกษามาว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วย dementia เนี่ยมักจะมีภาวะขาดสารอาหาร เพราะเนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ใจในการรับประทานอาหารนะคะ ไม่มีผู้ดูแลในการรับประทานอาหารอย่างจริงจัง แล้วก็ทานอาหารไม่เป็นเวลา เพราะฉะนั้นการเตรียมอาหารสำหรับผู้สูงอายุที่มีสมองเสื่อมนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจะต้องเป็น soft diet นะคะ แล้วก็จะต้องเป็น low salt แล้วก็ low fat เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยหลีกเลี่ยง ภาวะที่จะเป็นไขมันในเลือดสูง หรือว่าในผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูง เราก็จะไม่ทำให้โรคของเขากำเริบขึ้นมานะคะ ส่วนการดูแลทางด้าน จิตนะคะจิตใจนะคะ ก็ ส่วนตรงนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นบทบาทของที่จะบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้ดูแลเป็นส่วนใหญ่นะคะก็ในส่วนของ individual psychotherapy หรือการทำจิตบำบัดรายบุคคลเนี่ยจริงๆเขาเชื่อว่ามี role ในการรักษาบ้าง แต่ว่าข้อแม้คือต้องเป็นผู้ป่วยที่มี cognitive function ที่เสื่อมถอยในระยะเริ่มแรกเท่านั้น เพราะว่าถ้าเรามานั่งทำจิตบำบัดผู้ป่วยที่มีอาการสมองเสื่อมมากๆ หรือผู้ป่วยจำอะไรไม่ได้เนี่ยการที่จะมาให้คนไข้แบบรื้อฟื้นถึง conflict เก่าๆเดิมๆ แล้วให้เขาแก้ไขตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Family Psychotherapy คือการทำจิตบำบัดครอบครัว จะเป็นการทำจิตบำบัดทั้งครอบครัว โดยดูว่าในครอบครัวเหล่านั้นเนี่ยเขามีปัญหาความขัดแย้งอะไรกันหรือไม่ เราก็จะได้แก้ปมในใจของครอบครัวเหล่านั้นได้นะคะ แล้วก็ส่วนของ Group Psychotherapy ก็จะเหมาะใน setting ที่เป็นโรงพยาบาลที่มีเตียงผู้ป่วย admit เยอะๆ แล้วก็เราก็จะเลือกผู้ป่วยที่มีความคล้ายกันเนี่ยเพื่อมาในแง่ของการ support ซึ่งกันและกัน หรือว่าการเสนอแนะไอเดีย หรือว่าเป็น self help group ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ Music Therapy เชื่อว่าในส่วนของดนตรีเนี่ยทำให้คลื่นสมองเนี่ยผ่อนคลาย การนอนหลับหลับง่ายขึ้น แล้วก็มีส่วนทำให้ลดเรื่องของ anxiety ลดอาการ aggression ได้ระดับหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนการใช้ยาค่ะในผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิตประสาทนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยสมองเสื่อมที่มีการ proof ในปัจจุบัน ถ้าผู้ป่วยมีอาการทางจิตก็ตรงไปตรงมาค่ะ ใช้ยารักษาอาการทางจิต ถ้ามีอาการซึมเศร้าก็สามารถใช้ยาต้านเศร้านะคะ ถ้ามีปัญหา cognitive function ก็ใช้ยาที่เป็นรักษาในกลุ่ม dementia ที่มีการ proof เมื่อที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนเรื่องยานอนหลับกับยากันชัก ก็มี role ในการใช้บ้างในส่วนของถ้าเราใช้ยาในกลุ่มข้างต้นแล้วไม่ได้ผล หรือว่าเอาออกมา add กับการรักษาเดิม ซึ่งก็คงจะต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ผู้ดูแลหลักตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุเบื้องต้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ไม่ทราบว่าในฟลอร์มีใครต้องการสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีมีท่านใดมีคำถามไหมครับ มีเอ่อตอนที่อาจารย์ทำมีการบรรยายตอนไหนที่เหมือนกับตัวเราบ้างไหมฮะ
หรือว่าใครมีผู้สูงอายุในครอบครัวอยากแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังร่วมกันยินดีเลยนะคะ
ครับ รู้สึกตอนนี้ทุกคนจะออกอาการ dementia น้อยๆหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
สติไม่ค่อยอยู่ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
นะ มีคำถามจากฟลอร์ไหมฮะ สงสัยสงสัยจะยังไม่ตื่นนะอาจารย์นะ
ค่ะ สงสัยกำลังทำจิตบำบัดสะกดจิตให้กับผู้ฟังในนี้อยู่นะคะ
อ่าครับ อ่าฮะ มีมีมีประเด็นจากเมื่อเช้าที่ที่ฝากอาจารย์ธรรมิกาไว้ที่เราสงสัยกันเรื่องของสะกดจิตไหมฮะบริเยลซินตรงนี้มีมีคำอธิบายเพิ่มเติมไหมฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ ก็เมื่อเมื่อสักครู่ที่ได้บอกไปแล้วนะคะว่าการทำจิตบำบัดเนี่ยจะเหมาะเฉพาะในผู้ป่วยที่มีปัญหา cognitive function หรือความจำที่เสื่อมถอยในระยะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะแต่ว่าการสะกดจิตที่ที่คุณแอ้พูดถึงเนี่ยหมอคิดว่าน่าจะเป็นในเชิงของจิตวิทยาหมู่มากกว่าที่ทำให้เกิดการโน้มน้าวจิตใจแต่ว่าในเคสที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่เป็นสมองเสื่อมจริงๆเนี่ยก็คือคงต้องดูเป็นรายบุคคลไปมากกว่าค่ะ
ก็เขาใช้กลวิธีเรื่องของการสื่อสารการตลาดที่ไป motivate ความรู้สึกนึกคิดของประชาชนให้เลือกบริเยลซินนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมว่าตอนนี้ก็ประเทศไทยก็กำลังใช้อยู่นะครับ
<laughs> ค่ะ
ใช้โพลต่างๆเข้ามาเป็นส่วนร่วมเป็นองค์ประกอบนะครับว่าเฮ้ยคุณจะต้องเลือกใครหรือไม่เลือกใครนะครับ
ค่ะ อืม
เลือกคนนี้ได้กี่ร้อยเลือกคนนี้ได้กี่พันอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้อยู่ในกระแสครับอาจารย์ครับ
ก็ก็ขึ้นกับแรงจูงใจที่ได้ว่า motivate แค่ไหนด้วยนะคะ
ครับ ก็ถ้าถ้าไม่มีคำถามจากฟลอร์ก็นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ของการดูแลผู้สูงอายุนะครับทำอย่างไรที่คนดูแลจะ happy นะครับผมเชื่อว่ายากมากนะครับ นะดูแลเด็กง่ายกว่านะครับแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุยังไงก็ดีเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าสัดส่วนของประชากรในบ้านเราในปัจจุบันก็ดีหรือในอนาคตอันห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยผู้สูงอายุจะมากกว่านะครับ คนวัยทำงานและในวัยเด็ก นะครับสังเกต จากพวกเราในห้องนี้ก็ได้นะครับ ก็ยังละอ่อนกันหลายๆท่านนะฮะคืออายุเหลือแค่ละอ่อนละอ่อนนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อเพื่อรับกับสภาวะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ธรรมิกาด้วยครับ ครับและช่วงนี้ครับทางโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธรรมิกานะครับก็มีของที่ระลึกมอบให้นะครับโดยท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับอาจารย์สายฝนสุวรรณครับขอเรียนเชิญอาจารย์ด้านหน้าเวทีมอบของที่ระลึกให้อาจารย์ธรรมิกาด้วยครับ นะ ถ้าท่านใดมีปัญหาที่ยังไม่อยากเปิดเผยในที่นี้ว่าตัวเองจะมีภาวะเสี่ยงอย่างที่อาจารย์พูดหรือไม่ก็มาติดต่ออาจารย์ได้ที่แผนกจิตเวชศูนย์สมองของสมิติเวชศรีราชานะครับครับ เล็กๆน้อยๆจากทางสมิติเวชศรีราชาครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ